มาแล้วจ้าสองดาวคืนนี้นะคะ เตรียมเฮกันอีกเลยค่ะปังปังกันทุกคนนะคะ ดาววีจัดไปเลยค่ะ02ชุดวินนะคะ อันนี้ยังไม่นี่นะ พี่ให้ไปดาววีก่อนนะลุ้นดาววีก่อนเพราะมันเป็นชุดเดียวกัน ถ้าเกิดไม่เข้ายังไงก็ไปแทงดาว ปกติได้นะคะเนี่ย ถ้าเกิดเข้าเนี้ย ไปแทงดาวปกติตัวนี้นะคะเนี่ยชุดวินเหมือนกันค่ะ ส่วนหุ้นนะคะสามรัฐสามรัฐ เราเอา0กับ2ไปเล่นได้เลยนะคะ0กับ2 0 2ทั้ง3รัฐเลยใครชอบตัวไหนก็จะเล่นอย่างละตัวก็ได้ค่ะ ทั้ง3รัฐนะคะหรือว่าชอบตัวนี้ตัวนี้ก็ได้นะคะเนี่ย4ตัวเนี้ย ชอบตัวไหน เอาไปรูดได้เลยค่ะไปรูดไปวิ่งได้เลยเนี่ย4ตัวนะคะเนี่ย ชอบ0ก็ไปชอบ2แต่พี่ชอบ2ตัวนี้นะ แต่นี่ก็อาจจะเข้านะวันนี้เนี่ย2ตัวนี้ก็อาจจะเข้าทั้งหมดไม่รู้ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ แต่เมื่อคืนก็โอเคนะคะสีเด้งอยู่นะเมื่อคืนนี้ นี่ค่ะตัวเจาะตัววินเรา เจาะตามนี้เลยค่ะทั้ง3รัฐเลยนะคะ นะ คิดว่านะ เนี่ย ทำทีไรก็เข้าทุกทีไม่แน่3ตัวปังปังตัวละบาทเล่นตัวละบาทพอ ต้องเยอะนะคะตัวละบาท เนี่ย ทั้ง3รัฐเลยหรือจะเล่นอย่างนี้ก็ได้แค่60บาท รัฐหนึ่ง ถ้า3รัฐก็แค่180นะคะ3ตัวถ้าเข้าเนี่ย180ก็ได้แล้ว600-700ก็คุ้มนะคะกับไรนะเราไม่ต้องเล่นเยอะ แต่ถ้าเนี้ยตัวละบาท2บาทก็ได้ไหม หรือว่าไม่ได้หรือว่า5บาทขึ้นไปแล้วก็เล่นเนี่ยใครจะรูดจะวิ่งก็ตามนี้นะคะ เนี่ย อันนี้ดาววีเรา แต่หุ้นเราก็เอาตามนี้นะคะน้องๆคะ เจอกันขอให้ปังๆนะคะคืนนี้ปังปังปัง ถ้าใครเข้ามาดูแล้วก็ขอให้ปังๆนะคะพี่ภาวนา เพราะพี่ทำขึ้นมานี้ก็เพื่อที่ว่าจะให้ทุกคนปังๆนะคะ แต่ก็คงจะเป็นแค่แนวทาง ก็หลุดมั่งเข้ามั่งนะคะไม่ใช่ว่าจะเข้าทุกวันทุกวันมันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ นะคะน้องๆเพื่อนๆ ติดตามพี่ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยที่จริงพี่ก็ไม่เป็นหรอกอะไรคืออะไรเนี่ยพี่ก็ลงพี่ทำแล้วพี่ก็อยากจะลงดูว่ามันเข้าไหม ถ้าเข้าพี่ก็จะมีกำลังใจทำมาเนาะอยากให้ทุกคน ปังๆกันขอให้โชคดีนะคะเรารวยไปด้วยกันคืนนี้นะคะ ปังๆค่ะขอบคุณนะคะ